สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Book Chapter ตอนที่ สิบห้า นะครับตอนนี้เป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับบริการดิจิทัลของภาครัฐนะครับที่ผ่านมาเวลาเราพูดถึง บริการดิจิทัลหรือ Digital Service พูดถึงการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลเนี่ยเรามักจะนึกถึงตัวอย่างของภาคเอกชนเป็นหลักนะครับเวลาพูดว่าดิจิทัล นำมาใช้กับบริการของภาครัฐเนี่ย เราก็มักจะนึกตัวอย่างไม่ค่อยออกนะครับ ในช่วงนี้ผมก็เลยจะนำเสนอนะครับ บริการดิจิทัลของภาครัฐที่ทำให้ ชีวิตของพวกเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเวลาต้องติดต่อหรือว่าขอรับบริการนะครับเพราะฉะนั้น บริการแรกที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือบริการของกรมสรรพากรนะครับเกี่ยวข้องกับการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ มันมี การนำดิจิทัลมาใช้ในหลายส่วนนะครับส่วนที่จะนำเสนอในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญไม่น้อยนะครับก็คือ ระบบที่เรียกว่า e-donation นะครับหรือว่าการตรวจสอบเงินบริจาคนะครับ คิดว่าทุกท่านคงทราบดีแล้วน่าจะเคยมีประสบการณ์ด้วยนะครับ เวลาที่เราบริจาคเงินให้แก่ องค์กรสาธารณกุศลเช่นมูลนิธิต่างๆนะครับหรือแม้แต่โรงเรียนโรงพยาบาลวัดก็ตามนะครับเราจะสามารถนำ เงินที่เราไปบริจาคเนี่ยมาหักลดหย่อนภาษีได้นะครับจะหนึ่งเท่าหรือสองเท่าก็แล้วแต่ สถานที่หรือองค์กรที่เราบริจาคเงินไปนะครับปัญหาความยุ่งยากหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า pain point นะครับที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดก็คือว่า ทุกครั้งที่เราไปบริจาคเงินเราก็จะได้ใบเสร็จรับเงินมาหรือใบอนุโมทนาใช่ไหมครับ เราจะได้ใบเอกสารยืนยันว่าเราได้บริจาคเงินจริงเนี่ยในรูปแบบกระดาษเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีชื่อนามสกุลของเราแล้วก็มีตัวเลขที่เราบริจาคเงินไปเขียนเอาไว้นะครับพอถึงเวลาที่เราต้องไปยื่น ลดหย่อนภาษีนะครับเราก็ต้องเอา ตัวเลขจากเอกสารเหล่านั้นมาบวกกันแล้วก็กรอกเข้าไปในระบบนะครับหมายความว่าเราจะต้องเก็บรักษาเอกสารเหล่านั้นไว้ ตลอดระยะเวลาอย่างน้อยก็หนึ่งปีนะครับแล้วถ้า ทางกรมสรรพากร ขอดูหรือขอเอกสารยืนยันเราก็อาจจะต้องไปส่งเองหรือว่าอาจจะสแกนนะครับเอกสารเหล่านั้นเพื่อส่งไปให้เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรพิจารณาความถูกต้องของจำนวนเงินบริจาคที่เราขอลดหย่อนภาษีอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การเก็บก็ยุ่งยากนะครับเก็บไปเก็บมาก็หายนะครับยิ่งใน ระยะหลังๆมาประเทศไทยก็โดนน้ำท่วมอะไรบ่อยๆนะครับบางทีเอกสารก็ได้รับความเสียหายนะครับ มีปัญหายุ่งยากตอนกรอกอีกต่างหากนะครับบางทีก็กรอกผิดกรอกถูกบวกเลขถูกหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือ pain point หรือว่าปัญหาความยุ่งยากที่ ผู้เสียภาษีอย่างเราๆท่านๆเนี่ยจะต้องเผชิญกันมาอยู่ตลอดเวลานะครับกรมสรรพากรก็ ตระหนักในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ วันที่กรมสรรพากรมาอบรม ในโครงการ Digital Transformation กับหน่วยงานผมนะครับก็คือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนเนี่ยก็ได้วิเคราะห์แจกแจงปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากทั้งหลายที่ผมได้กล่าวไปเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น ระบบ ก็ถูกพัฒนาขึ้นจากความพยายามนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาความยุ่งยากของประชาชนในการ บริจาคแล้วก็นำเงินบริจาคมาลดหย่อนภาษีนะครับ ระบบปัจจุบันนะครับเราก็สามารถที่จะกรอก เลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะครับแล้วก็ กรอกรหัสผ่านนะครับแล้วก็ มันจะมีให้กรอกรหัสหลังบัตรประชาชนด้วยเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของเรานะครับเมื่อกรอกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถ ตรวจสอบข้อมูลบริจาคของตนเองได้นะครับอ่าตอนนี้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลการบริจาคเงินของผมนะครับในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ส่วนหนึ่งก็ ส่วนใหญ่ผมก็จะบริจาคไปให้โรงพยาบาลต่างๆนะครับมันก็จะบันทึกไว้หมดว่า บริจาคเงินให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับ ที่สำคัญที่สะดวกไปกว่านั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องกรอก ข้อมูลภาษีเงินได้ในระบบ ของกรมสรรพากรนะครับระบบจะคำนวณให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ กรอกตัวเลขไว้ให้ในระบบเลยนะครับเรามีหน้าที่ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า ตัวเลขการบริจาคเนี่ยถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับเราอาจจะมีการบริจาคเพิ่มเติมที่ไม่ได้บริจาคผ่านระบบ e-Donation นะครับก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเลขได้นะครับก็เรียกว่า ประหยัดเวลาในการกรอกข้อมูลในการส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรลงไปได้มากทีเดียวนะครับ ถามว่าข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับอันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูก็คือ การบริจาคถ้าเราบริจาคผ่าน คิว อาร์ Code ในลักษณะนี้นะครับ ข้อมูลการบริจาคของเรา จะเป็นเลขประจำตัวประชาชนซึ่งก็เป็นเลขเดียวกับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับรวมทั้งจำนวนเงินที่เราบริจาคเนี่ย ก็จะถูกส่งไปให้กรมสรรพากรเก็บบันทึกไว้ทันทีนะครับแล้วมันก็จะกลาย เป็นข้อมูลที่ระบบของกรมสรรพากรจะคำนวณให้อัตโนมัติแล้วก็กรอกให้เราไว้ก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะครับของหน่วยงานที่เชื่อมโยงข้อมูลการบริจาคกับ กรมสรรพากรเรียบร้อยแล้วท่านสามารถ บริจาคผ่าน คิว อาร์ Code นี้โดยใช้แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารใดก็ได้นะครับข้อมูลก็จะส่งไปที่กรมสรรพากรทันทีนะครับหน่วยงานนี้คือศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับก็เป็น โรงพยาบาลที่ผมบริจาค ผ่านระบบ e-Donation ให้เป็นประจำนะครับในแต่ละปี รุ่นพี่ของผมที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับผมเรียกแกว่าพี่โน้ตนะครับหมอโน้ตนายแพทย์ภาสกรวันชัยจีรบูลเนี่ยนะครับ แกก็เป็นคนริเริ่มผลักดันโครงการนี้นะครับที่จะพัฒนาหรือสร้างศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับแนวคิดของแกก็คือว่า อยากจะ ช่วยให้คนจันทบุรีและคนจังหวัดตราดนะครับได้มี สถานที่รักษามะเร็งนะครับที่ทันสมัยมีคุณภาพนะครับโดยไม่ต้องเดินทาง เข้าไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งมันก็ระยะทางมันก็เป็น ร้อยกว่ากิโลสองร้อยกิโลเมตรอยู่เหมือนกันนะครับมันค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นการเดินทาง นอกจากเสียเวลาแล้วนะครับร่างกายก็จะทรุดโทรมมากขึ้นแล้วก็ต้องเดินทางกลับอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ สร้าง ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งที่ทันสมัยดักผู้ป่วยไว้นะครับที่จังหวัดจันทบุรีเสียเลยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากผู้ป่วยจะได้ประโยชน์แล้วก็ยังช่วยลดความแออัดนะครับของโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีได้เป็นอย่างดีนะครับเข้าใจว่าตอนนี้ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีก็เริ่มต้น ให้บริการมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้นแล้วนะครับจากการที่ระดมทุนบริจาคมาหลายปีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะครับว่า ถ้าเราบริจาคผ่าน คิว อาร์ Code เนี่ยเอาเอามือถือสแกนเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็บริจาคผ่าน Mobile Banking ธนาคารไหนก็ได้นะครับอ่าข้อมูลการบริจาคของท่านก็จะไป เก็บไว้ที่กรมสรรพากรโดยอัตโนมัตินะครับถึงเวลา ตัวเลขที่ท่านบริจาคก็จะแสดงไว้นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลภาษี ข้อมูลการลดหย่อนให้ท่านเสร็จเรียบร้อยโดยที่ท่านแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยตรวจสอบอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็จะแช่หน้านี้ไว้นานหน่อยนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับ ร่วมกันบริจาคเงินช่วย ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ทำให้คนจังหวัดจันทบุรีคนตราดนะครับได้มีศูนย์ รักษามะเร็งที่ทันสมัยโดยไม่ต้องเดินทางเข้าไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็นำเสนอเรื่องบริการดิจิทัลของกรมสรรพากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง e-donation นะครับแล้วก็ขออนุญาตพ่วง การบอกบุญนะครับการ เชิญชวนให้ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ ที่เป็นโรคมะเร็งในภาคตะวันออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ จังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับโดยคุณหมอที่เป็นรุ่นพี่ผมที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับนายแพทย์ภาสกรวันชัยจีรบูลนะครับหรือว่าผมเรียกแกว่าพี่โน้ตนะครับที่ผลักดันโครงการดีๆแบบนี้เพื่อ ผู้ป่วยนะครับแล้วก็ในคลิปต่อๆไปผมก็คิดว่าจะ ทยอยนะครับนำเสนอตัวอย่างบริการดิจิทัลภาครัฐของ หน่วยงานอื่นๆนะครับเพื่อให้ท่านได้ รับรู้แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จาก บริการเหล่านั้นนะครับนั้นก็อย่าลืมนะครับเวลาที่ท่าน จะบริจาคนะครับ เพื่อทำการกุศลเนี่ยก็ถ้าหน่วยงานไหนเขามี คิว อาร์ Code แปะไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับก็ขอให้ท่านรับรู้ว่านี่คือการบริจาคที่ เชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบดิจิทัลเรียบร้อยแล้วแล้วก็ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ท่านในการขอลดหย่อน ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่อไปนะครับอันนี้ก็ เป็นบริการดิจิทัลภาครัฐที่ ที่ดีมากแล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้อย่างมากทีเดียว แน่นอนว่า บริการดิจิทัลภาครัฐแม้แต่ของกรมสรรพากรเองนะครับ ก็ยังจะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ หวังว่าบริการที่เล่าในวันนี้อาจจะสั้นๆ แต่ว่า หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หน่วยงานอื่นนะครับ ได้ ได้เริ่มต้นที่จะพัฒนาบริการดิจิทัลของตัวเองต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง BookAirTogether ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ